กาแฟประโยชน์และโทษต่อสุขภาพที่ควรรู้นะคะ กาแฟหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมที่หลายคนดื่มในตอนเช้าหรือยามง่วงนอน เพื่อปลุกสมองให้ตื่นแล้ว คลายความเมื่อยล้าได้ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ และก็นอกจากนั้นประโยชน์ที่คุ้นเคยกันนั้นก็คือเชื่อว่ากาแฟยังอาจมีประโยชน์ทางการแพทย์ด้านอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่น ป้องกันโรคพาร์กินสันนะคะ โรคนิ่วในถุงน้ำดีโรคเบาหวานชนิดที่สองนะคะ โรคเกาต์อย่างนี้นะคะ อัลไซเมอร์ โรคหอบหืด โรคทางเดินกระเพาะอาหารนะคะ ปอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มะเร็งเต้านมเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้สรรพคุณทางการแพทย์และทางสุขภาพของกาแฟนั้น เชื่อว่ามาจากคาเฟอีนนะคะ สารกระตุ้นที่พบได้สูงจากกาแฟที่มีฤทธิ์กระตุ้นประสาทส่วนกลาง หัวใจและกล้ามเนื้อ จากการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของกาแฟในการป้องกันและรักษาโรคนั้น ส่วนใหญ่จึงมุ่งเน้นไปที่สารคาเฟอีนเป็นหลักนะคะ โดยกาแฟสำเร็จรูปโดยทั่วไปหนึ่งแก้วประกอบด้วยคาเฟอีนประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ ถ้าหากเป็นกาแฟชงสดจะมีคาเฟอีน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อแก้วนะคะ ส่วนกาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีนนั้นก็จะยังมีคาเฟอีนอยู่ประมาณ แปด มิลลิกรัมต่อแก้วเลยนะคะ ทั้งนี้กาแฟที่ผ่านกระบวนการคั่วจนเข้มจะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟสีอ่อนนะคะประโยชน์ของกาแฟที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ที่เชื่อว่าน่าจะได้ผลนั้นนะคะ นั้นก็คือเพิ่มความตื่นตัวของสมอง การดื่มกาแฟชาหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งหลายตลอดทั้งวันดูเหมือนว่าจะช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมองปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่งนะคะโดยหลายงานวิจัยชี้ว่าการได้รับคาเฟอีนสามารถช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวัน อย่างเช่น การศึกษาหนึ่งที่ให้ผู้เข้าร่วมทดลองสุขภาพดีนั้น คาเฟอีน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม วันละสองแก้ว ดื่มตอน เก้าโมงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะคะ เป็นเวลา สาม วัน ซึ่งพบว่าคาเฟอีนช่วยลดความง่วง เพิ่มความตื่นตัวและความจดจ่อในช่วงระหว่างวันได้ดีนะคะ นอกจากนี้คาเฟอีนยังเป็นตัวเลือกของผู้ที่อดนอนหรือที่นอนไม่เต็มอิ่มในคืนก่อน แล้วยังต้องการความตื่นตัวในวันต่อไป มีการศึกษาประสิทธิภาพของการดื่มกาแฟในชายสุขภาพดีที่อดนอนเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนั้น พบว่านะคะ คาเฟอีนช่วยเพิ่มความตื่นตัวและคลายความเมื่อยล้าจากการอดนอนได้อย่างดีเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังมีการศึกษาพบว่าการผสมคาเฟอีนเข้ากับน้ำตาลและเครื่องดื่มชูกำลัง ยังน่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการใช้ความคิดและการทำงานของสมองได้มากกว่าการได้รับกลูโคสหรือคาเฟอีนเพียงอย่างเดียวนะคะ